เฉลิมหรือฉลอมคำดี พศ 2490 ถึง 8 พฤศจิกายน พศ 2515 เป็นโจรและฆาตกรชาวไทย ผู้ก่อเหตุฆาตกรรมช่อพงษ์พิพัฒน์เวชซึ่งเป็นพลเมืองดี ระหว่างควบคุมตัวเฉลิมส่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจที่อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี เมื่อเดือนมิถุนายน พศ 2515 หลังจากที่เขาถูกช่อและนันทชัย พงษ์พิพัฒน์เวชจับกุมจากการลักทรัพย์รถจักรยาน และถูกประหารชีวิตในที่สาธารณะ ตามคำสั่งของจอมพลถนอมกิตติขจร เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน พศ 2515 เฉลิมเป็นบุตรของนายเข่งและนางเหรียญ แต่เข่งได้เสียชีวิตตั้งแต่เฉลิมยังเด็ก เหรียญจึงไปมีสามีใหม่ชื่อจำนงดัดพันธ์ เฉลิมแสบติดเฮโรอีนมาเป็นเวลาหลายปี และเคยถูกศาลจังหวัดราชบุรีพิพากษาจำคุก 6 เดือน ในความผิดฐานมีเฮโรอีนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต เมื่อปีพศ 2511 และพ้นโทษเมื่อวันที่ 16 มีนาคม พศ 2512 ต่อมาหลังจากพ้นโทษ เขาได้กลับไปเสพเฮโรอีนอีกครั้ง โดยเขาเป็นคนที่ไม่มีงานทำและมักจะตระเวนลักทรัพย์เพื่อเอาทรัพย์สินไปขาย เพื่อเอาเงินมาซื้อเฮโรอีนมาเสพ วันที่ 10 มิถุนายน พศ 2515 เวลาประมาณ 21 นาฬิกา เฉลิมได้เข้าไปที่ใต้ถุนของสนามมวยไทยเจริญ จากนั้นได้ขโมยรถจักรยานสองล้อสำหรับเด็กของซัว แซ่เอี้ยว แล้วขี่จักรยานออกไปตามถนนกระจ่างวัฒนาไปทางโรงภาพยนตร์เฉลิมศรี ระหว่างนั้น นันทชัย พงษ์พิพัฒน์เวชอายุ 19 ปี ซึ่งกำลังนั่งพักผ่อนอยู่ในบ้านของตนเอง ได้เห็นการลักทรัพย์ของเฉลิม เขาจึงเรียกช่อ บิดาของเขาเพื่อไปช่วยจับกุมเฉลิม หลังจากนั้นทั้งสองได้วิ่งไล่ตามเฉลิม และสามารถจับกุมเขาได้สำเร็จ หลังจากนั้นทั้งสองได้นำตัวเฉลิมไปยังสถานีตำรวจภูธรบ้านโป่ง ระหว่างทางเฉลิมได้พยายามหลบหนี ช่อจึงกระโดดเอาแขนกอดรัดเฉลิม เพื่อไม่ให้เขาหลบหนีไปได้ เฉลิมจึงใช้มีดพกปลายแหลมด้ามงอ แทงช่อเข้าที่หน้าท้องจำนวน1แผล ที่หัวไหล่ขวา1แผล และที่แขนขวา1แผล จนช่อล้มลงกับพื้น จากนั้นเฉลิมใช้มีดแทงซ้ำที่ลำคอของช่อ ทะลุหลอดลม โดยตัดเส้นเลือดใหญ่ หลังจากนั้นเฉลิมได้พยายามแทงนันทชัย แต่แทงไม่โดน เขาจึงหลบหนีไป โดยที่ไม่ได้เอาจักรยานไปด้วย นันทชัยจึงนำตัวช่อส่งโรงพยาบาลบ้านโป่ง แต่ช่อก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลหลังจากนั้นเพียง1ชั่วโมง พันตำรวจโทสมชายประยูรรัตน์ได้สอบสวนและติดตามจับกุมเฉลิม จนกระทั่งเขาสืบทราบว่า เฉลิมหนีไปอยู่ที่วัดรวกบางบำรุ นครหลวงกรุงเทพธน